ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด เจ็ดจุดหนึ่งหก หน้า สามสิบแปด นะคะ ข้อสองใหญ่ ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนด เป็นข้อมูลของปริมาณสินค้าที่บริษัทแห่งหนึ่งส่งออกไปขายต่างประเทศในครึ่งปีแรกนะคะ สินค้าก็จะมีข้าวสาร มันสำปะหลัง น้ำตาลทราย ถั่วลิสงนะคะ ปริมาณนะคะก็จะเป็นหน่วยเป็นเมตริกตัน ข้าวสารนะคะ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า มันสำปะหลัง ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า น้ำตาลทราย ยี่สิบหกจุดเก้า ถั่วลิสง สี่จุดเจ็ดแปดสาม มาดูคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่า บริษัทส่งออกสินค้าใดมากที่สุด พิจารณาตัวเลขที่อยู่หน้าจุดก่อนนะคะ เป็น สี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก และ สี่ จำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือ สี่สิบเอ็ด นะคะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ซึ่งคือจำนวนของข้าวสารนะคะ ดังนั้นข้อหนึ่งตอบข้าวสาร ต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะ บริษัทส่งออกสินค้าใดน้อยที่สุด เปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่หน้าจุดนะคะ สี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก และ สี่ สี่ มีค่าน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งก็คือปริมาณของถั่วลิสง คำตอบนะคะก็คือถั่วลิสง ต่อไปมาดูข้อสามนะคะ บริษัทส่งออกถั่วลิสง และมันสำปะหลังทั้งหมดเท่าใด ถั่วลิสงนะคะ ส่งออกคือ สี่จุดเจ็ดแปดสาม นักเรียนเขียนไว้ก่อนนะคะ สี่จุดเจ็ดแปดสาม ต่อไปค่ะ มันสำปะหลังนะคะ ส่งออก ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า นำมาบวกกันนะคะ สี่จุดเจ็ดแปดสาม บวก ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า เขียนจุดให้ตรงกันนะคะ แล้วก็เติมศูนย์ สามบวกศูนย์ได้สาม แปดบวกห้าได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม บวกหนึ่งเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง เขียนจุดให้ตรงกัน สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด บวกอีกหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม ได้เป็น สามสิบสองจุดสี่สามสาม ดังนั้นนะคะ คำตอบก็คือ สามสิบสอง จุดสี่สามสาม หน่วยเป็นเมตริกตันนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ บริษัทส่งออกข้าวสารมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำตาลทรายเท่าใด มาดูข้อมูลก่อนนะคะ ข้าวสารนะคะ ส่งออก สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ต่อไปนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายส่งออก ยี่สิบหกจุดเก้า นำมาเปรียบเทียบกันนะคะ สี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบหก สี่สิบเอ็ด มากกว่า ยี่สิบหก แสดงว่าบริษัทส่งออกข้าวสารมากกว่าน้ำตาลทรายนะคะ มากกว่าอยู่เท่าใดเราก็จะนำมาลบกันนะคะ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ลบ ยี่สิบหกจุดเก้า เติมศูนย์ต่อท้ายนะคะ ห้าลบศูนย์เหลือห้า สองลบศูนย์เหลือสอง แปดลบเก้าไม่ได้นะคะ กระจายมาเป็นสิบแปด เลขหนึ่งก็จะเหลือศูนย์ ศูนย์ลบหกไม่ได้กระจายจากสี่มาให้นะคะ ได้เป็นสิบ สี่ก็จะเหลือสาม สิบแปดลบเก้าเหลือเก้า เขียนจุดให้ตรงกัน สิบลบหกเหลือสี่ สามลบสองเหลือหนึ่ง ได้เป็น สิบสี่จุดเก้าสองห้า ดังนั้นนะคะ คำตอบก็คือ บริษัท ส่งออก ข้าวสาร มากกว่าน้ำตาลทราย สิบสี่จุดเก้าสองห้า เมตริกตัน ต่อไปข้อห้านะคะ บริษัทส่งออกน้ำตาลทรายมากกว่าหรือน้อยกว่ามันสำปะหลังเท่าใด เราทราบว่าส่งออกน้ำตาลทราย ยี่สิบหกจุดเก้า ส่วนมันสำปะหลังนะคะ ส่งออก ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า นำตัวเลขหน้าจุดมาเปรียบเทียบกันนะคะ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก น้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด นะคะ น้อยกว่าอยู่เท่าใด นำ ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ลบ ยี่สิบหก จุดเก้าศูนย์ นะคะ เติมศูนย์ต่อท้าย ห้าลบศูนย์ เหลือห้า หกลบเก้าไม่ได้ กระจายมาเป็น สิบหก เจ็ด ก็จะเหลือ หก นะคะ สิบหก ลบ เก้า เหลือ เจ็ด เขียนจุดให้ตรงกัน หก ลบ หก เหลือ ศูนย์ สอง ลบ สอง เหลือ ศูนย์ ได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ ดังนั้นเราก็จะตอบว่า บริษัท ส่งออกน้ำตาลทราย น้อยกว่ามันสำปะหลัง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตริกตัน ต่อไปข้อที่หกนะคะ ถ้าต้นปีบริษัทมีข้าวสาร ห้าสิบ เมตริกตัน หลังจากส่งออกไปแล้ว เหลือข้าวสารเท่าใด โจทย์บอกว่าถ้าบริษัทมีข้าวสาร ห้าสิบ เมตริกตันนะคะ หลังจากส่งออกไปแล้ว เราก็มาดูนะคะว่าส่งออกข้าวสารไปเท่าไหร่นะคะ ส่งออกข้าวสารไป สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ส่งออกไปนะคะ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า เหลือข้าวสารเท่าใด เราก็จะนำ ห้าสิบ ลบ สี่สิบแปดจุดแปดสองห้า นะคะ ห้าสิบ จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ เพิ่มทศนิยมให้เป็น สาม ตำแหน่ง ลบ สี่สิบเอ็ด จุดแปดสองห้า ศูนย์ลบไม่ได้นะคะ ก็จะกระจายมาก่อนนะคะ เป็น สิบ เก้า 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 ห้า ก็จะเหลือ สี่ สิบ ลบ ห้า เหลือ ห้า เก้า ลบ สอง เหลือ เจ็ด เก้า ลบ แปด เหลือ หนึ่ง เก้า ลบ หนึ่ง เหลือ แปด สี่ ลบ สี่ เหลือ ศูนย์ นะคะ ได้เป็น แปดจุดหนึ่งเจ็ดห้า ดังนั้นนะคะ คำตอบก็คือ แปดจุดหนึ่งเจ็ดห้า เมตริกตัน